ผ่าน
สวัสดีครับ
หลวงพ่อน้อยอันไหม
บ่าวเฒ่าสวัสดีด้วยครับผม ครับพามาตามแนวทางน้ำปู่วัดใหญ่ครับผมงวดวันที่30ธันวาคม64ครับ ไปฟังน้ำกันได้อพี่น้อง กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ความฝันก็มีจังวางสิละเมื่อมันติดที่ต่อกันนี่หมดเนาะ มันขึ้นมาเมื่อตะบ้านอันนี้เพิ่นแล้วเนาะ ว่ากันอยู่นะก็มาฝันว่าปู่ย่านะขาลูกน้องเพิ่นนะ ขาหลวงพ่อน้อยอยู่นี่ล่ะอยู่หน้ากุฏิข่อยละ ขาแล้วน้ำบ่น้ำบ่จนว่าปู่น้อยตายไหม
ครับ
ข่อยย่านหลายข่อยอยู่กุฏินี่กระโดดขากำแพงของเลยอยู่ว่าน้ำไม้พุ่น
โอ้
แล้วมันสิเป็นตัวใดแล้วเนาะข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์มันก็ว่าเรียกอยู่หันหน้าว่าซั่นมันว่าเรียกกันเขาเจ้าเขียนหยังเอาไว้อยู่หั่น
ไอเขียนวันเดือนพศครับผม
พศที่เททางเสร็จนี่นะ
ครับผม
ครับ
เห็นอยู่หั่นน่ะเพิ่นก็ว่าอยู่หั่นปู่ย่าว่า
แล้วปู่พ่อสิแปลได้บ่ครับผมว่าเป็นตัวใดได้บ่
ครับ
ว่าน้ำใจข่อยมากได้ข่อยมากนี่
ครับ
09เด้อ
09 นะครับเนาะ
ครับ
09ก็05นี่ล่ะ
ครับ09กับ05
กับจังนึงก็บ่อยากให้ทิ่มดอกเลขที่ข่อยฝันมื้อนึงหั่นนะ
ครับ
อันใดค่ะ
268
ที่หมู่เจ้าบอกข่อยบอกหมู่เจ้านะ826นะ
826
826
มันบางทีมันอาจสิ มันสินำมาอีกนะ
ครับความฝันงวดที่แล้วนี่ว่าปู่
เออวันที่แล้ว
งวดที่แล้ว826ที่ปู่ฝัน
แม่นแต่ว่าปู่ให้อัน
แต่ว่าที่แรกๆเนาะบ่ทุกฟัง
ครับ
83
คำพอดีข่อยลอยน้ำข้ามไปแล้วนี่เพิ่นสินั่งมาเพิ่นคือเพิ่นบ่ย่างเด้
ครับ ครับปู่
ย่าแม่ผู้ที่บอกเพิ่นบ่ย่างเด้เพิ่นนั่งขอนไม้เพิ่นสิลอยมาเลย
อ่า
ลอยมาครับพอดีมาซื้อข่อยก็จังในเจ้าท่อนี่จังซี่ล่ะ
ครับ
มาฮอดรอดเพิ่นว่า35เด้อกับ83มาซั่น
ครับ
เราเลยกายข่อยไป กายข่อยไปแล้วลงหวกหน้าขึ้นมา อย่าลืมเด้อว่าซั่นเด้อ
ครับ
826ว่าซั่น
ครับโอ้งวดที่แล้วนี่
คันมันถือแล้ว ซื้อเกิดมาให้จักคู่แน่ว่าซั่นเนาะว่า
ครับ ไอ้ความฝันงวดที่แล้วนี่บ่ปู่
เออความฝันงวดที่แรกอะ
ได้ทั้ง35ทั้ง83เลยบ่ปู่
ทั้งสองเลยนั่นแหล้ว
โอ้ครับผม
เพราะว่าอย่าสิลืมได้พิมพ์
อ่า
826นี่
ครับ
826นี่คือยังไงหรอก
ครับแต่ว่าปู่ก็ยังมักเลขตัวเก่าของงวดที่แล้ว
ซื้อตัวนี้แล้วนี่
ครับ
50กับ90นะครับ
เออ06 90
ครับ
นี่ละเพราะว่าเพิ่นอาจารย์ย่ามันก็สิเป็นเก้าเนาะแต่ว่าผู้ชายก็สิเป็นศูนย์
อ่า ที่ปู่ฝันนี่มันบ่งวดนี้ครับผม
เออฝันตองวันละ
ฝันต่องวด
อืม
อืม ครับ
สิแม่นบ่แม่นล่ะนี่พิจารณาเบิ่ง
ครับ แต่ว่าคันตัวที่ปู่มักนี่ปู่มัก90
90
90กับ50
ก็เลขตัวที่ข่อยบอกมันข่อยสินำไปซื้อดอกคันไม่ข่อยซื้อข่อยก็สินำไปซื้อ
ครับ
นำงวดฝันมื้อนึงอะนะ
ตัว826นี่มันบ่ปู
ถ้าเพิ่นบอกไม่อะนะเพิ่นว่าเพิ่นบอกแล้วว่าสิแม่นอีกอะนะ
ครับผม
ว่าสิซื้อบนซุ่มนี่
ครับ
26นี่
อืม
26กับ29นี่ล่ะ
ครับ
ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งตัวเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันแม่นมันบ่แม่นก็เป็นจังไดเฮาก็บ่ฮู้จักคือกัน
ครับเป็นแนวทางครับผม
เป็นแนวทาง
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัว
เผื่อญาติโยมเพิ่นหาเพิ่นตีได้ตัวอื่นเพิ่นมักตัวอื่นก็แล้วแต่เนาะเนาะปู
ไปผู้บ่มักก็ผ่านไป
ครับผม
ตอนเนาะ
ครับ
จัดลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบ
ก็ได้ใส่ปีใหม่เนาะค่ะปู
ใส่ปีใหม่
ครับ
ค่ะ
นี่ก็บ่ได้อันนั้นหลายดอกว่านึงก็ได้ลอตเตอรี่สองใบ 83
ครับ ปูฝันมาอย่างเดียวครับผม ฝันในความฝันนะครับผม
ในความฝันตองวันนี้บ่
ฝันตรงวันนี้ครับ
ฝันว่าพระอาจารย์เพิ่นน่ะนะ
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นน่ะนะ
ครับ
อาจารย์ย่านะ
อาจารย์ฝันว่าอาจารย์คาลูกศิษย์
ลูกศิษย์เพิ่นนั่นเว้ายังเว้ายากอะนะว่าลูกศิษย์เว้ายาก
ครับผม
เพิ่นก็เลยค้อนฟาดเอาฟาดเอาฟาดมาฟาดอยู่หน้ากุฏิข่อยเนี่ย
ครับ
ตายอยู่นี่แม่ข่อยย่านมาโดนครับแค่ไปที่ว่าน้ำไม้เพิ่น
ครับ
ข่อยย่านเพิ่นนะ ลูกค้อนน้ำเอาน้ำเอาน้ำปูหน่อยนะ
ครับ
ที่จะบอกยากหลายบาทนี่ว่าซั่นเด้อโอ้ยผมบ่ย่านปูย่าติดคุกว่าซั่นมาต้องย่าน
ค่ะ ลาอันปูเจ้าค่ะ และเลขที่อยู่หันเป็นไปได้บ่ค่ะที่เป็นเลขอยู่นั่นไหมคะที่ว่าปูว่าค่ะคนขาใส่นั่นไหมคะ
ก็สิเป็นไปได้เด้
ค่ะ
ก็55เนาะ
559
แต่ว่าอายุปู่ย่าเราก็556
ครับ
2559พศ
ค่ะ
ก็สิเป็นไปได้
259
ไปเพิ่นตีเพิ่นไปใส่ว่าผู้เพิ่นตีลูกที่เพิ่นตายตายก็จะเป็นศูนย์นะเพิ่นว่าในใจ
ค่ะ โอ้ค่ะ
อาจารย์ย่าเพิ่นบ่เป็นเจ็ดก็สิเป็นเก้าเป็นห้าไปซั่นน่ะ นั่นละ
อืมค่ะ
แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางไปว่ามันโชคดีใส่ปีใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆฮอดมื้อจังมาใหม่ก็ได้ดอกเอาเกิบมาถวายมันกันพาเพิ่นมาบอกซ้ำอีกนั่นบ่
ครับ
อันนี้เฮาก็ถวายบอกเพิ่นไปเพิ่นก็แนะนำแดงว่ามันทันมีเด้อเกิบบอกเพิ่นแล้ว
ครับ
หนูอันซื้อเกิบมันไม่ได้เจ้าค่ะ อันหนูจะตอนหนูก็บ่ได้ถือหรอกค่ะตอนจะสิอันขอซื้อน้ำค่ะซื้อเกิบถวายอัน แม่ชีนะคะ
แม่ดูสิ
ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้นะครับปูเนาะ
อ่า
ครับผม
นี่ก็นี่เราเรียก
ครับปู
ตามธรรมศาสตร์
ปูกะมักตามที่ปูบอกนี่มั้งครับอาจจะเป็นตัวเก้า826เนาะปูเนาะ
826ตัวเก้า
ครับแต่ตัวเลขที่ปูมักกะจะเป็น90เนาะปูเนาะ
50นี่ล่ะ
ครับผม
เป็นสองตัวละ
ครับ นี่เด้อครับท่านผู้ชมครับ ปู่วัดใหญ่ครับผม ครับ ตัวเลขที่ปู่ว่าอย่าถิ่มครับ งวดที่แล้วนี่ครับ เป็นแม่ชีบ่ครับปู่
เป็นแม่ชี
ครับ
มาบอก
เพิ่นขี่เรือมา
เพิ่นบ่ได้ขี่เรือเด้ เพิ่นนั่งอยู่ขอนยาง
อ๋อ เพิ่นนั่งครับ
ไต่ไม้ไปหาเพิ่น ก็จังเว้าสู่แม่ออกฟัง
บ่แม่นแม่ตะเคียนบ่
ครับ
จักย่านแม่นอยู่ เขาหัวโล้นเด้
ครับ
หัวโล้น
งวดที่แล้วเพิ่นให้ 53 กับ 83 แม่นบ่ปู่ ครับ
3 กับ 83
แล้วก็สามตัว 826
826
แต่ว่าปู่งวดนี้ปู่ก็มักตัวเก่าบ่ถิ่มเนาะปู่เนาะ
ว่าบ่ถิ่มแล้ว
ครับ 826 เด้อพี่น้อง สองตัวกับ 90 ปู่มากับ 50 59 อายุปู่ที่ในความฝัน 56 เด้อครับพี่น้อง
มันเหมือนกับ
ครับ แคปเอาครับผม
เน้นล่างแล้วว่าซุ่มนี่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เด้อ บ่ได้ไป
ขอพรจักหน่อยนะครับผม
ให้เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ ครับ ปู่จะมีฝันใกล้ๆ มื้อจะฝันบ่ หรือจะจังใดอีกแน่บ่ปู่
ใกล้มื้อไปยังไม่อีก
ครับผม ครับ
ผู้มักก็ตาม ผู้บ่มักก็ผ่านไป
เนาะปู่เนาะ
ปีใหม่นี่ก็ขอญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา เข้าไปกับปีใหม่มากก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคน เจริญพร
ครับ สาธุปู่ครับผม ครับ จังใดก็ขอให้ได้โชคเนาะปู่เนาะ ครับ
งาน
เอาพี่น้องครับ แนวทางของปู่วัดใหญ่เด้อครับ งวดที่แล้วกะ 3583 ครับผม มาทั้งบนทั้งล่างครับ ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องครับ ครับ ถ้าชอบตัวเลขก็ตามเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่านครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดครับ บ่าวเฒ่าขอให้ทุกท่านได้โชคดีนำปู่วัดใหญ่เด้อพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ กราบสาธุครับปู่ ครับผม
เลขเป็ด
ครับ